เอาเอาเอาแล้วดังไง
เอามัน
เป็นคนดังไงด้วยวันนี้
สวยๆสวยๆอ่า
บอกว่าเป็นคนดังไงเลยที่ดู คำถามบอกบ่เห็นแล้ว คนดังงานอย่างเลยเลย
แต่แบบมันบ่
ว่าแล้วงาน
บ่หวานบ่ไหว
เธอตัวไม่ได้
เออ
ที่นี่เขาเธอตัวดีเลย อ่าเฮ้ยไปโฆษณาขายของเขาเนาะเจ้าอะไร
เออ
ที่นี่
สั่งทาสีกับ
อ่า
เออสั่งทาทาสี
อ่าโฆษณาขายของเลยขายสีแดงยังได้ขึ้น
เออ
โฆษณาขายสีเขาจะขึ้น
แน่ทุกน้ำสวย โคตรเกินโคตร
ใหญ่เลยใหญ่เลยเอาเท่าไหร่ใหญ่เลย
เด้อบัดนี้
เมื่อไหร่ใส่งานอะไรมันก็เห็นเลย เมื่อไหร่ ใส่งานอะไรมันก็เห็นไหนกันดิไหนกัน
<laughs>
ไอ้คนดังนี่
ครับฝีมือฝีมือครับ ทางทาสีฝีมือ
มันมาแต่ไกลเด้อ
มาแต่ไกลเขามาแต่ไกล งานหลายงานเลย
ก็จำเป็นบ่ได้มาแน่
วันนี้บรรยากาศก็เป็นใจครับ อาจจะแดดแน่นิดน้อยแต่ว่าลมเย็นสบายครับเนื่องจากลมหนาวลงมา
คนดังใหญ่เลย ไปงานกันได้ถึงไปงานหลวงกันด้วย ไม่มีหรอก